أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร นะครับพี่น้องครับย้ำกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง นะครับย้ำกันอยู่เรื่อยๆ นะครับว่าให้พี่น้องนั้น สนใจอัลกุรอาน นะครับเอารู้เอาชี้กับอัลกุรอาน นะครับ ที่ว่าเอารู้เอาชี้นี่เอาไงนะครับก็คืออะไร พยายามอ่านอัลกุรอานให้มากๆพยายามศึกษาความหมายของอัลกุรอานให้มากๆนะทำไมต้องศึกษากุรอานให้มากๆล่ะ ก็เพราะอัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์ทรงประทานให้พวกเรามาเป็นฮูดัลลินนาสเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าทางนำนี้อัลลอฮ์สั่งอะไรอัลลอฮ์ห้ามอะไรไม่มีประโยชน์ใดๆเลย นะครับถ้าจะอ่านกันเฉยๆแล้วได้บุญไหมได้ไม่ได้ว่าอะไร นะครับไม่ได้บอกว่าไม่ได้บุญอ่านโดยไม่เข้าใจอะไรเลยนี่แหละหนึ่งอักษรได้สิบความดี นะครับได้อยู่แล้วนะครับแต่มันจะได้ประโยชน์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ เรานั้น นะครับทำความเข้าใจกับอัลกุรอานเรานั้นศึกษาหาความรู้ที่ที่มีในอัลกุรอานและนำมาใช้นำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา นะครับเราจะได้อะไรได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้อัลกุรอานเป็นทางนำตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้มานะครับอ้าวย้อนกลับมาดู นะครับ ความหมายนะครับวะมายุอัลลิมานิมินอะฮัดินฮัตตายะกูลาอินนามานะฮนุฟิตนะตุนฟะลาตักฟุร นะครับ นะในตอนที่แล้วเนี่ยได้เอาคำ อธิบายของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสมานะครับที่บอกกับ นะมาอธิบายว่าทั้งสองนั้นห้ามแล้วนะถ้าดึงดันคนที่มาหาอยากจะเรียนไสยศาสตร์ถ้าดึงดันหลังจากห้ามแล้วบอกแล้วว่านี่คือการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ นะครับถ้าดึงดันที่จะเรียนให้ได้ นะครับมาลาอิกะฮ์ทั้งสองนี้ก็จะบอกให้ว่าจะบอกว่าเอาไปตรงนั้นนะไปตรงนี้นะแล้วก็ไปทำอะไรอะไร นะครับบอกให้ไปทำอะไรบางอย่างแค่บอกเท่านั้นแหละถ้าคนคนนั้นไปจริงๆนะหน้าที่ของมาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านนี่หมดแล้วนะครับส่วนที่เหลือคือหน้าที่ของชัยฏอน นะชัยฏอนจะมารับไม้ต่อทันทีบอกว่าคนคนนี้ให้ไปตรงนั้นเราก็ไป ตามนั้น นะครับเพื่อที่อยากจะได้วิชาไสยศาสตร์ นะอยากจะมีอภินิหาร อยากจะทำนั่นได้ทำนี่ได้นะครับก็ไปตามนั้นเมื่อไปตามนั้นชัยฏอนก็จะมาสอน จะมาสอนให้ว่าต้องทำอะไรเพราะเรื่องพวกนี้ชัยฏอนรู้หมด นะครับเมื่อชัยฏอนมาสอนเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะได้เห็นคนที่เรียนไสยศาสตร์เนี่ยจะได้เห็นอะไร นูรของตัวเองเนี่ยรัศมีของตัวเองความสว่างในหัวใจนะครับที่มันจะส่องทางให้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยมันจะหายไปจากตัวเขามันจะออกจากตัวเขาไป นะครับขึ้นไปบนฟ้าเขาจะมองตามแสงที่มันหายออกไปจากตัวเขา นะครับสุดท้ายแล้วเขาจะบอกว่าอะไรนี่ฉันทำอะไรลงไป นะครับฉันทำอะไรลงไปพูดแบบคนอะไรสิ้นหวัง สิ้นเนื้อประดาตัวนะว่าฉันทำอะไรอย่างนี้ลงไปได้อย่างไรครับนี่คืออะไรนี่คือคำอธิบายของอิบนุอับบาสในตอนที่แล้วนะครับสำหรับตอนนี้เรามาดูอะไร การคำอธิบายของท่านฮัสซันอัลบอศรี นะครับ ที่บอกว่าอันนะฮูกอลฟีตัฟซีริฮาซิฮิลอายะห์นะอัมอันซะลัลมะลากานิบิสซิฮร นะครับท่านฮัสซันอัลบอศรีบอกว่ามาลาอิกะห์ทั้งสองท่านเนี่ยได้ นำเอาวิชาไสยศาสตร์ลงมานะครับลิยุอัลลิมันนัสอัลบะลาอัลลซีอาราดัลลอฮุอัยยับตะลียบิฮินนัส เพื่อที่จะมาสอนมนุษย์ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการจะทดสอบมนุษย์ นะครับฟะอาคซะอะลัยฮิมัลมีซาก อัลลายุอัลลิมานอัลลายุอัลลิมาอะฮัดันฮัตตายะกูลาอินนามานะฮนุฟิตนะตุนฟะลาตักฟุรแต่ก่อนที่จะส่งมาลาอิกะห์พี่น้องถ้าจำกันได้นะครับมาลาอิกะห์ทั้งสองท่านเนี่ยมาทำความผิดไว้บนโลกนี้ และอัลลอฮ์ก็ถามว่าอะไร จะให้ลงโทษก่อนเลยไหมบนโลกนี้หรือว่าจะเก็บไว้ลงโทษในโลกอาคิเราะห์ นะครับมาลาอิกะห์ทั้งสองเนี่ยเลือกที่บอกว่าขอให้อัลลอฮ์ลงโทษเลยในดุนยานี้เพื่อที่ในวันอาคิเราะห์จะได้จบกัน นะจะได้ไม่ต้องไปรับโทษในวันอาคิเราะห์อีกเพราะว่าโทษในวันอาคิเราะห์นั้นมันทั้งรุนแรงทั้งยาวนาน นะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ ก็อะไรอัลลอฮ์ก็เลยเมื่อยอมรับโทษในโลกดุนยาแล้วอัลลอฮ์ก็เลยส่งมาลาอิกะห์ทั้งสองนี่มาอยู่ที่เมืองบาบิน นะครับแต่ก่อนจะมาให้สอนไงสอนวิชาไสยศาสตร์ให้กับผู้คนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ทั้งสองให้สัญญาก่อนว่าฟะอาคอซะอะลัยฮิมัลมีซาก นะ อัลลอฮ์ได้เอาสัญญาคือให้ทั้งสองคนให้ทั้งสองสองท่านเนี่ยมาลาอิกะห์ทั้งสองท่านเนี่ยให้สัญญากับอัลลอฮ์ก่อนว่าอะไรจะไม่สอนใครสักคนหนึ่ง เว้นแต่จะต้องเคลียร์ซะก่อนว่าอินนามานะนุฟิตนะเราทั้งสองนี่คือการทดสอบ ฟาลาตักฟุร พวกท่าน อย่าได้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์เลยอย่ามาเรียนเลยวิชานี้ นะแต่ถามว่ารู้ไหมรู้รู้วิธีทำด้วยว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงแต่ไม่แต่บอกก่อนว่าอะไร อย่าเรียนเลยนะแต่ถ้าดึงดันจะเรียนสุดท้ายแล้วก็อะไรจะเป็นกาเฟร จะเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อ้าวดูต่อ นะครับ คำว่าฟาลาตักฟุตเนี่ยนะครับท่านกอตาดะ กับซุดดีอธิบายว่าอิซาอาตาฮุมาอินซานุนยูรีดุสซิฮร นะเมื่อมีคนคนหนึ่งหรือคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ไปหาท่านทั้งสองนี่ไปหามาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านนี้นะครับยูรีดุสซิฮรต้องการวิชาไสยศาสตร์อยากจะเรียนไสยศาสตร์ นะ วะอาซอฮุ นะครับมาลาอิกะฮ์ทั้งสองนี่จะเตือนคนคนนั้นก่อน นะจะตักเตือนก่อนว่ากอลาละฮูลาตักฟุตทั้งสองก็จะกล่าวกับเขาว่าอะไร อย่าได้เป็นผู้ปฏิเสธเลย อย่าได้ปฏิเสธตอนล้อเลยอย่าเรียนเลยนะวิชาไม่ดีเขาเรียกเดรัจฉานวิชา นะอย่าเรียนเลยมันเป็นววิชาที่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมีแต่บาป มีแต่โทษ นะครับถึงแม้ว่าอะไรคนทั่วไปจะมองว่าเป็นอิทธิฤทธิ์เป็นปาฏิหาริย์ นะครับแต่จริงๆแล้วอะไรไม่ได้มีความดีใดๆอยู่ในวิชาพวกนั้น มันจะมีแต่โทษมีแต่บาป นะครับอินนามานะนุ ฟิตนะตุนฟะอิซาอาบา นะพวกเรา ถูกส่งลงมาเพื่ออะไรเพื่อเป็นการทดสอบอีมาน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ปฏิเสธเลยแต่ถ้าคนคนที่มาหาเนี่ยมาหามาลาอิกะห์ทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะเรียนจริงๆดึงดันดื้อดึงจะให้กลับก็ไม่กลับอยากจะเรียนนะ คอยอะไรนะคอยตื้อคอย อยากจะเรียนให้ได้นะฉันไม่ไม่เป็นไรนะกูฟดก็ไม่เป็นไรอยากจะเรียนเอาไง กอลาละฮูอิติฮาซาฮาซารอมาตนะครับ นะเขาก็จะบอกว่าอะไรอันนี้ไม่ไม่เหมือนริวายะที่ผ่านมาแล้วนะครับริวายะที่ผ่านมาบอกว่าอะไรให้ไปตรงนั้นสิตรงนี้สิไปทำอย่างนั้นสิอย่างนี้สินะครับแล้วก็เสร็จแล้วชัยฏอนจะมาช่วยนั่นเรียกริวายะของใครของท่านอิบนุอับบาสนะครับแต่อันนี้บอกว่าอะไรจากรายงานของท่านกอตาดานี่บอกว่าอะไรให้เอาขี้เถ้ามาสินะไปเอาขี้เถ้ามา ฟาบุนอะไรฮิหลังจากนั้นก็อะไร ปัสสาวะใส่ อ่ามีไง พี่น้องสังเกตไหมว่าริวายะที่เกี่ยวกับเรื่องไซฮ์นี่มันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องสิ่งที่เป็นเรื่องสกปรกโสมม นะทุกๆวันนี้ก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่ นะให้ไปเอาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วมาให้ไปเอา อะไรต่ออะไรของคนที่ใช้แล้วมานะครับแล้วก็เอาเอามาทำคุณไสย เอามาทำเสน่ห์เอามาทำอะไรกันแล้วแต่จะยุ่งกับเรื่องสกปรกสกปรกเนี่ย นะครับนี่ก็เหมือนกันบอกว่าอะไรให้ไปเอาขี้เถ้ามาแล้วก็อะไร ให้ปัสสาวะใส่ให้ฉี่ใส่ นะครับฟาอิซาบาละอะลัยฮิคอรยามินฮุนูรุน นะครับเมื่ออะไรเมื่อเขาทำตามนั้นเมื่อเขาได้ไปปัสสาวะใส่ นะครับ นูรหรือรัศมีที่อยู่ในตัวเนี่ยไอ้ความอะไรความรับผิดชอบชั่วดีที่อยู่ในตัวเนี่ยนะก็จะออกจากตัวเขาไป นะครับ ก็จะออกจากตัวเขาไป ขึ้นไปเว้ย ลอยขึ้นบนฟ้าไปวาซาลิกัลอีมานและไอ้นูรที่ออกไปเนี่ยมันก็คือคือศรัทธาที่เขามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ออกจากตัวเขาไปเรียบร้อย นะครับนี่คือเรื่องใหญ่นะครับเสียอีมานเสียศรัทธาเลยเพราะอะไรเพราะอยากจะได้ อำนาจที่มันไงมันดูเหนือธรรมชาตินิดนึง นะมันดูว่า เป็นคนมีวิชาอาคมอ่านะครับ นะเป็นคนมีของเขาเรียก นะครับเป็นคนมีมีอะไรนะมีความวิเศษ นะมีอาคมเก่งกล้าอะไรก็ว่าไปเถอะ นะ ซึ่งไงมันเป็นเรื่องกุฟรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขาทำอย่างนั้นอีหม่านของเขาก็จะออกจากตัวเขาไป นะครับ วะอักบะละวะอักบะละชัยอุนอัสวัดกะไฮอะติดดุคอนฮัตตายะดคุลุฟีมาซามิอิฮิวะกุลุชัยอินมินนะครับแล้วก็เมื่อรัศมีมันออกไปแล้วอีหม่านออกไปแล้วมันก็จะมีอะไรมี สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันมีสีดำมีสภาพคล้ายกับอะไรคล้ายกับควันสีดำ เข้ามาในร่างกายของเขาแทน นะมีควันสีดำนะครับเข้ามา ในร่างกายของเขาแทนเข้ามาทางหูแล้วก็ทุกๆช่องทาง ซาลิกะกอดบุลลอฮ์และไอ้ที่ว่าเข้ามานี่ก็คืออะไรคือความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องดู ครับนี่คือคำอธิบายของท่านกอตาดะบอกว่าอะไรเมื่อไปเริ่มทำซะฮัดเมื่อไหร่ไปเริ่มทำ ไสยศาสตร์เมื่อไหร่นะครับอีมานนะหรืออะไรหรือรัศมีในตัวเราเนี่ยมันก็จะออกจากตัวเราไปนะเมื่อแสงสว่างออกไปอะไรจะเข้ามานะความมืด นะครับนะควันที่มันเป็นสีดำเนี่ยมันจะเข้ามาและควันดำที่ว่านี่ก็คืออะไร กอดบุลลอฮ์ นะครับความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเข้ามาแทนที่ไฟซาอักบะรฮุมาบิซาลิกะ อัลลามาฮุสซิฮ์นะ แล้วก็อะไรเมื่อเขามาบอกนะเมื่อคนคนนั้นกลับมาบอกแล้วเนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้แล้วนะอีหม่านออกจากตัวไปแล้วมีอะไร มีอะไรดำๆเข้ามาอยู่ในตัวแทนแล้วนะครับทั้งสองนี่ก็จะอะไรก็จะสอนไสยศาสตร์ที่เหลือให้ นะอันนี้ริวายะนี้จากท่านกอตาได้กับซุดตีนี่บอกว่าอะไรมาลาอิกะห์ทั้งสอน สอนเองเลย นะส่วนริวายะก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรแค่บอกให้ไปตรงนั้นตรงนี้บอกสถานที่เฉยๆและสุดท้ายชัยฏอนจะมาสอนให้ นะครับนี่นี่คือความต่างกันนิดหน่อยนะครับเกี่ยงกันว่าที่ใครสอนแต่ สรุป นะครับ สรุปเนื้อหาที่มันตรงกันก็คืออะไรใครที่เรียนไสยศาสตร์อีหม่านจะออกจากตัวเขาไปอันนี้ตรงกัน นะครับทุกริวายะห์ตรงกันหมดเขาจะเสียอีหม่านสูญเสียอีหม่านกลายเป็นคนที่อะไรปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันทีฟะซาลิกะกอลุฮุกอลุลลอฮิตะอาลาวะมายุอัลลิมานิมินอะฮัดินฮัตตายะกูลาอินนะมานะฮนุฟิตนะตุนฟะลาตักฟุร นะครับและดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงทรงตรัสว่าอะไรและทั้งสองนั้นจะไม่ได้สอนคนหนึ่งคนใดจนจะจนกว่าจะได้กล่าวแก่คนที่จะมาเรียนว่าอะไรอินนามานะนุฟิตนะ เราคือการทดสอบ ฟะลาตักฟุรท่านอย่าได้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เสร็จแล้วก็มีรายงานนะครับอีกรายงานหนึ่งบอกว่าอะไร จากท่านวะกอละสุนัยนะครับอันฮัจญาต อันอิบนุจารีจนะครับอันนะฮาซิฮิลอายะลายัจตาริอุ อะลาซิฮอิลลากาฟิร อายะนี้เป็น เป็นเป็นหลักฐานยืนยันว่าไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับวิชาไสยศาสตร์ไปเล่นของเล่นคุณไสยหรอก นอกจากกาเฟรเท่านั้น นะครับก็แสดงว่าอะไรถ้าเป็นมุมินผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้เด็ดขาดตราบใดที่เขายังเป็นมุมินอยู่ นะครับแต่เป็นกาเฟรเมื่อไร นะครับนะถ้าไปยุ่งเมื่อไรก็เท่ากับว่าคนคนนั้นเป็น เป็นกาเฟร นะเป็นธุระเป็นกิจการเป็นงาน นะครับเป็นกิจกรรมของคนกาเฟรเท่านั้นที่จะไปยุ่งกับเรื่อง ไสยศาสตร์นะครับ ว่าอัมมัลฟิตนะตุ ฟะฮิยัล มุฮินนะตุวัลอิคติบาตนะครับส่วนคำว่าฟิตนะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าการทดสอบ นะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นรายการบอกว่าอะไรไม่ได้แปลว่านินทาไม่ได้แปลว่าใส่ร้ายแต่แปลว่าอะไรการทดสอบนะวัลอิคติบาตอิคติบาตก็เหมือนกันแปลว่าการสอบ นะครับการทดสอบว่าเราจะมีอีหม่าน ขนาดไหนเราจะเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราเวลารายการของเราหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.